Allahu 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 Allahu. Allahu Allahu Allahu. Allahu. As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High.
الله الذي يهدينا جميعا، الله الذي نعتز به جميعا.
Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. रहमतें निछावर करता है तू, बरकतों से दामन भरता है तू।
Wer ist der Mächtigste und der Barmherzigste? Wer hört unsere
สถาบันรอบิตีมีอัตลักษณ์ที่แตกต่าง ไปจากสถาบันทั้งหลายที่มีอยู่ในประเทศไทย ที่เราสามารถรังสรรค์หลักสูตร และได้ทำการบริหารจัดการการศึกษา ให้ทุกคนได้มีความเข้มแข็ง ทั้งในด้านศาสนา และสามัญ โดยเฉพาะในเรื่องของวิชาชีพไปพร้อมๆกัน ซึ่งก็สอดคล้อง กับเจตนารมณ์ที่ปรากฏอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ที่อัลลอฮ์ต้องการให้มุสลิมทุกคนได้เป็น นั่นก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้ ในสองกระแสทาน ที่ปรากฏในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ว่าเป็น มัจมะอุลบะฮรัยน์ แหล่งรวมแห่งสองกระแสทาน สถาบันรอบิตี ได้ให้การศึกษาทั้งสองแนวทาง เป็นการศึกษาคู่ขนาน ไม่ใช่เป็นการศึกษาในแบบบูรณาการ ในเวลาเดียวกัน เราจึงสามารถที่จะรังสรรค์ นักศึกษาหนึ่งคน ให้เป็นผู้ที่มีศักยภาพ มีความรู้มีความสามารถ ทั้งในด้านศาสนา และสามัญไปพร้อมๆกัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็น
สถาบันอัร-รอบิตี คือรากฐานที่สำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตและอิทธิพลแห่งการศรัทธาทั้งโลกนี้และโลกหน้า พร้อมทั้งแสวงหาโอกาสในการประกอบสัมมาอาชีพด้วยความรู้ทักษะประสบการณ์เตรียมการเพื่ออนาคตในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สถาบันอัร-รอบิตี คือสถาบันที่จัดการศึกษาในรูปแบบเรียนฟรีทั้งระบบ เพื่อเป็นการสนองความต้องการของเยาวชนและผู้ปกครอง โดยคำนึงถึงสถานะทางเศรษฐกิจของครอบครัว ที่อาจจะเป็นอุปสรรคในโอกาสทางการศึกษา แต่มีแรงปรารถนาให้บุตรหลานได้ศึกษาเรียนรู้ได้รับทางนำและได้มีคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิต แม้พวกเขาจะมีที่มาและภูมิหลังที่แตกต่าง สถาบันก็พร้อมที่จะรังสรรค์ร่วมสร้างวางบทบาทด้วยศาสตร์สองกระแส กำกับดูแลเยาวชนอย่างเท่าเทียมและจริงใจ เจตจำนงที่แน่วแน่ในการเผยแพร่และแผ่ผล แก่เยาวชนในวงกว้าง จึงได้กำหนดแนวทางและวางปรัชญาของสถาบันไว้ว่า เด่นศาสนารู้คุณค่าสามัญขยันงานอาชีพ
นะครับในช่วงเวลาเช้านะครับ เวลาประมาณตีสี่ครึ่งนะครับรุ่นพี่ ก็จะทำการปลุกรุ่นน้องครับโดยภายใต้แกนนำของท่านประธานหอพักนะครับ หรือว่าจะเป็นการสลับสับเปลี่ยนในการที่จะให้ประธานชมรมในแต่ละชมรมเป็นการปลุกรุ่นน้องนะครับเพื่อที่จะลุกขึ้นมานะครับล้างหน้าแปรงฟัน เพื่อที่จะได้ ลงไปรวมตัวกันที่มุศอลลาทาง ด้านล่างของอาคารนะครับอาคารหอพัก นะครับ เมื่อถึงเวลานะครับทางมัสยิดก็จะทำการ เปิดสัญญาณเตือนอย่างที่เราเรียกกันว่าตะละฮีมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำการอาซาน เมื่ออาซานเสร็จเรียบร้อยแล้วนักศึกษาก็ จะละหมาด ภายใต้แกนนำของรุ่นพี่ที่จะทำการนำละหมาดเป็นอิหมัมนะครับก็จะเป็นการสลับสับเปลี่ยนกันอีกเช่นเคย นะครับ หลังจาก ละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะร่วมทำวิริตแล้วก็ขอดุอาในมาพร้อมเพรียงกัน แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นการ ทวนกุรอาน กุรอานสมมุติว่าปีหนึ่งนะครับเราก็จะเอาของปีหนึ่งเนี่ยมาทวนในวันจันทร์วันอังคารก็ปีสองวันพุธก็ปีสามนะครับจนถึงปีห้า หลังจากทวนกุรอานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีนาซีฮัตจากท่านอาจารย์อีซารอมาลีนะครับท่านจะทำการนาซีฮัตในเรื่องราวของศาสนาแล้วก็ในเรื่องราวเป็นการแจ้งเตือนให้นักศึกษา ตื่นตัวในการที่วันนี้เราจะไปเรียนหนังสือว่าเราต้องตั้งใจเรียนอย่างไร นะครับ หลังจากกิจกรรมนะที่มุศอลลาใต้อาคารหอพักเสร็จเรียบร้อยแล้วนักศึกษาก็จะแยกย้ายกันนะครับบางคนก็ ไป รีดผ้าบางคนก็จะทวนหนังสือหรือว่าบางคนที่แย่ก็นอน นะครับ ในเวลาเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยหอพักของเราจะทำการปิดนะครับโดยท่านอาจารย์ อับดุลเราะห์มาลีฉลาดนะครับท่านจะปิดหอพักเพื่อที่จะให้นักศึกษานะครับไปรวมตัวกันที่ สถาบันของเรา ในเวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับสถาบันจะ ส่งสัญญาณนะครับเป็นการ กดออดนะครับเพื่อที่จะให้นักศึกษานะครับมารวมตัวกันที่หน้าเสาธงในการที่จะ ทำกิจกรรมยามเช้านะครับ บรรยากาศของการทำกิจกรรมยามเช้าก็จะมีการเคารพธงชาติพร้อมกัน การ กล่าวอัสมาฮุสนา เก้าสิบเก้า พระนามนะครับหรือว่าการอ่าน ร้องเพลงมาร์ช ร่วมกัน การกล่าวกะลิมอชะฮาดะห์ต่างๆการให้สัตยาบัน แล้วก็การ อ่านดุอาซายิดุลอิสติกฟารนะครับแล้วก็ศอลาวาตหลังจากศอลาวาตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีนักศึกษา ในแต่ละชมรม นะครับออกมาให้ คำสอนออกมาเสนอคำสอนนะครับ ในนะครับรุ่นพี่ประธานชมรมก็จะทำการแบ่งเวรเพื่อที่จะให้นักศึกษานะครับได้ออกมาทุกคน คือนักศึกษาของเราทุกคนจะออกมามีส่วนร่วมในการที่จะ ทำ กิจกรรมยามเช้าทุกท่านบางท่านก็ให้ข้อมูล ทางด้านศาสนาบางท่านก็ให้เป็นคติสอนใจ หลังจากกิจกรรม หน้าเสาธงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ เวลาแปดโมงนะครับแปดโมงตรงเราก็จะเข้าสู่บรรยากาศของโฮมรูมนะครับเราก็จะไปพบกับอาจารย์ที่ปรึกษาของเรา ซึ่งบรรยากาศ ของโฮมรูมก็จะมีการเช็คชื่อนะครับแล้วการ ทวนดุอา การอ่านกุรอานใน หน้าที่รับผิดชอบที่นักศึกษาในแต่ละชั้นนั้นจะต้องท่อง นะครับแล้วก็จะเป็นการนาซีฮัตของท่านอาจารย์นะครับประจำชั้น นะครับหลังจากนั้น นะครับก็เข้าสู่นะครับวิชา วิชาการศาสนาก็จะเป็นวิชาหลักๆแหละครับ ก็จะมีวิชาฟิก วิชาเตาฮีด วิชาตะซาวุฟประมาณนั้นครับ แล้วก็มีวิชาอีกมากมายในภาษาอาหรับบ้าง ภาษามลายูบ้าง นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าจะเป็น แต่ถ้าเป็นนักศึกษาชั้นซะนาวีนะครับ คือปีสี่ ปีห้า แล้วก็ปีหกนะครับ ในวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ ท่านอธิการของเราก็จะมาสอนวิชาอารัตนะครับ ในวิชาอารัตก็จะเป็นพวกวิชามุสตะละฮุนหะดีษ หรือว่าวิชาอุลุมกุรอาน วิชามันเต็ก วิชามังกูลาตนะครับ เป็นเป็นต้นนะครับ ท่านก็จะมาให้ ความรู้กับพวกเรานะครับ แล้วก็อย่างที่ ผมเคยศึกษาในปีก่อนๆก็หนังสือมังกูลาตเนี่ยเราเรียนจบ หลังจากที่เราเรียนจบท่านอาจารย์ก็จะขอดุอา นะครับ แล้วก็มอบอิยาซะห์ให้เรา ให้เราไปทำการสอน หรือว่า ไปสอน ให้เราไปทำการสอน หรือว่าถ้าหากเราติดตรงไหน ไม่เข้าใจตรงไหนก็ไปถามท่านอาจารย์ได้ โดยที่มีความเป็นกันเองมากนะครับ
และเมื่อต้นฉบับตำราเรียนต่างๆเหล่านี้เป็นภาษาอาหรับหรือไม่ก็เป็นภาษามาลายู แน่นอนกำไรอีกเด้งของพวกเขาก็คือวิชาภาษาต่างประเทศ หลังเวลาสำราญใจกับการพักเที่ยงได้ไม่นาน เสียงอาซานบอกเวลาละหมาดดุรีก็ดังขึ้น พวกเขาร่วมกันละหมาดญะมาอะห์พร้อมกับซิกรุลลอฮ์และขอพรโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับภาคบ่าย ก็เป็นการเรียนรู้ในภาคบริหารธุรกิจ ที่เน้นในด้านของวิชาชีพในรูปแบบอาชีวศึกษา โดยใช้ชื่อว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีอัร-รอบิตี ที่เป็นภาคีที่ครบครัน พร้อมปลูกปั้นเยาวชนเพื่อสัมฤทธิผลในอนาคต ประกอบไปด้วยการขายการตลาดการบัญชีคอมพิวเตอร์บริหารธุรกิจเทคนิคการนำเสนอการโฆษณาการวิจัย การจัดแสดงสินค้าแม้กระทั่งหลักสหกรณ์และเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายทั้งมวลจะทำให้ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลกและเป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสี่ภาษานำหน้าทางความคิดผลิตงานสร้างสรรค์และร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคม นอกจากการเรียนอาชีวะในภาคบ่ายแล้ว ในทุกวันศุกร์ยังมีการเรียนวิชาชีพภาคพิเศษเป็นการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริงพร้อมทั้งได้สัมผัสอุปกรณ์และบุคลากรในท้องถิ่นที่มีความชำนาญ โดยจัดการเรียนการสอนในหลากหลายชมรม ไม่ว่าจะเป็นชมรมวาทลิขิตศิลป์ ชมรมคอมพิวเตอร์เพื่อการประชาสัมพันธ์ชมรมศิลปะและวัฒนธรรมชมรมช่างไม้ช่างออกเหล็กและช่างก่อสร้างชมรมประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ชมรมช่างตัดเย็บดีไซเนอร์พร้อมด้วยชมรมบาร์เบอร์ช่างตัดผมให้นักศึกษาได้เรียนรู้ถึงการประกอบวิชาชีพในทุกๆด้าน ดูราวเหมือนกับว่าวิถีชีวิตของนักศึกษาจะวนเวียนอยู่กับวัฏจักรเหล่านี้ หากว่าไม่เสมอไป วันใดมีงานบุญก็ถือโอกาสเป็นการออกไปนอกพื้นที่ การละหมาดญะนาซะห์และการทำตัสบีฮ์ การเดินทางไปร่วมอ่านอัลกุรอาน การกล่าวสุนทรพจน์ การขับลำนำอานาชีด การแสดงละคร การเป็นวิทยากรโครงการและค่ายเยาวชน การไปช่วยงานบุญของเอกชน งานกุศลขององค์กรและสถาบันทางสังคม ตามคำเชิญที่ไม่เกินศักยภาพและวิสัยที่เป็นไปได้ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะงัดเอาวิชาที่ร่ำเรียนออกไปใช้ นักศึกษาได้รับองค์ความรู้ครบสาระ พร้อมทักษะประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งทฤษฎีที่แจ่มชัดปฏิบัติจริงในทุกสถานการณ์ ไม่ใช่เพียงการเรียนรู้ดูจำนำไปสอบ แล้วรอรับประกาศนียบัตร แต่พวกเขาต้องร้อยรัดจัดแจงแสวงหาให้เวลากับภาคประชาสังคม
ครับผมสำหรับกิจกรรมที่นักศึกษาของเราได้มีส่วนร่วมในสังคม ไม่ว่าเราจะออกไปช่วยในงานสังคมต่างๆเช่นงานมัสยิดหรือว่า งานบุญงานแต่งนะครับก็จะมีนักศึกษาของเรานะจะแบ่งกันออกไปช่วยเสิร์ฟ ไปช่วยเป็นบริกรนะครับเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่มาร่วมงานนะครับหรือว่า อย่างที่ชาวบ้านในหมู่เก็มนี้มัสยิดนะฮ์ดะตุลอิสลามนี้จะเป็นที่เข้าใจดีว่า นักศึกษาเราเมื่อมี มายัดก็จะทำการไปอ่านกุรอานให้กันหรือว่าบางบ้านจะให้เฝ้ากุโบสเราก็จะทำการเฝ้ากุโบสกันสลับสับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาปี เยดาดีหรือว่าซานาวีแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ตัสบีฮ์ปากหลุม การทำ อิซิกุโบสนะก็จะเป็นนักศึกษาของสถาบันเราที่จะออกไปนะครับมีส่วนร่วมในสังคมนะครับ ในแต่ละชมรมนะครับ จะมีการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับในวาระกิจกรรมของทางสถาบันที่ได้กำหนดไว้นะครับเช่นกิจกรรมเสริมสร้างประชาธิปไตยในระบอบอิสลามก็จะมีการเลือกตั้งนะครับในระบอบของอิสลามว่าการเลือกตั้งแบบอิสลามนั้นเป็นแบบใด นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม วันสตรีผู้ยิ่งใหญ่ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันพ่อแห่งจิตวิญญาณ กิจกรรมทำน้ำดุอาในเดือนซอฟัต กิจกรรมอาชูรอรำลึก กิจกรรมวันวิชาการ กิจกรรมมุฮัมมัดมหาบุรุษโลกนะครับ มหกรรมโรบิตี้เกม กิจกรรมเข้าค่ายเชิงปฏิบัติการเพื่อฟื้นฟูแนวทางของพระศาสดา กิจกรรมทัศนศึกษา แล้วก็จะมีงานนะครับ งานราตรีแห่งโรบิตี้นะครับ งานวันแห่งโรบิตี้ และงานอีกมากมายนะครับ ที่จะพยายามรณรงค์ส่งเสริมให้พวกเรานั้นมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะสถาบันเชื่อว่าอนาคตที่เราจะต้องกำหนดนะครับ เราต้องไปอยู่ในสังคมที่หลากหลายนะครับ ล้วนเป็นคุณประโยชน์ และเป็นศักยภาพของนักศึกษานะครับ สายศาสนาที่จะเดินเดินหน้าสู่พัฒนาการได้เต็มศักยภาพนะครับ
เมื่อตะวันอัสดง เสียงประกาศบอกเวลาละหมาดฟัรดูมักริบมาถึง สถาบันแห่งนี้ได้มีการศึกษาภาคค่ำหลังละหมาดฟัรดูมักริบ เป็นการเรียนกับคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ กับการสอนกิตาบตำราตุรอสอย่างเปนวัรบากีฮะตี อัลอัสการ ซิรอจุตตอลิบีน กิฟายะตุลมุบตะดี ฮิดายะตุสซาลิกีน บูลูกุลมารอม กับบุคลากรที่พรั่งพร้อมและภูมิพอในการถ่ายทอด ปราศจากอคติทั้งปวง ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง หวังให้นักศึกษาเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ และดำรงบทบาทในฐานะทายาทพระศาสดา
นะเมื่อถึงเวลาละหมาดแล้วนักศึกษาปีที่หนึ่งนะครับหลังจากละหมาดมักริบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการทวนหนังสือนะครับทวนตำรับตำราให้กับรุ่นน้องโดยเป็นหน้าที่ของรุ่นพี่ชั้นปีที่หกหรือว่าซานาวีปีที่สามนะครับ ในวิชาการต่างๆนะครับอย่างเช่นวันจันทร์วิชานะฮู วันอังคารวิชาเตาฮีดเป็นต้นนะครับประมาณนี้หรือว่านักศึกษาท่านใดที่มาแต่ยังอ่านกุรอานไม่ได้อ่านกุรอานไม่คล่องอันนี้รุ่นพี่ก็จะทำการช่วยนะครับประคับประคองในการที่จะฝึกนะครับให้รุ่นน้องได้อ่านกุรอานนะครับอย่างผลสัมฤทธิ์นะครับเด็กที่มาบางท่านอ่านไม่ได้เลยตอนนี้อ่านได้แล้วครับแล้วก็ถ้าเป็นนักศึกษาปีอื่นนะครับเช่นปีสองปีสามปีสี่ปีห้าแล้วก็ปีหกนะครับปีหกบางท่านก็จะทำการเดินทางไปศึกษาที่มัสยิดไม่ว่าจะเป็นเรียนในวิชาภาคพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นกิตาบเปนวัตบากีฮะตีนะครับหรือว่าวิชาซิรอยุตตอลีบีนและการอ่านหนังสืออธิบายสุเราะตุลกาฟีนะอย่างวันศุกร์ก็จะมีวิชากิฟายะตุลมุตตะดีนกิฟายะตุลมุตตะดีนนะครับหลังจากที่นักศึกษานะครับได้เรียนในภาคกลางคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะละหมาดอิซาหลังจากละหมาดอิซาเราก็จะทำการกินข้าวพร้อมกันนะครับ
การจัดการศึกษาเต็มระบบด้วยศักยภาพของผู้บริหารและบุคลากร รวมถึงการจัดกิจกรรมพัฒนาให้ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันแล้ว หรือกำลังศึกษาศาสนาอยู่ในมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัร กรุงไคโรประเทศอียิปต์ ได้มีโอกาสฝึกสอนให้คำแนะนำแก่นักศึกษารุ่นน้องภายในสถาบัน ในรูปแบบพี่สอนน้อง
นะครับและสุดท้ายนี้ก็ขอฝากนะครับ กับการที่เรานะครับได้ส่งบุตรหลานนะครับมาเรียนที่สถาบันอัร-รอบิตีขอขอให้ทุกคนนะครับวางใจได้ในการที่นักศึกษาของเราจะ ปฏิบัติอามาน โดยครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแล้วก็ การที่เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคม คือเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าการที่เราอยู่ในสถาบันนี้เราได้มีความเชื่อมโยงกับชุมชนอยู่แล้วนะครับ